แปดสอง
แปดสอง
เฮ้ย
ไม่มีเลข
เฮ้ยแปด
แปด เอาแล้วแปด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 โอ
เอา แปด สาม้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อเลขอะไรคะเมื่อกี้
แปดแปดสอง
อ่าคุณแม่ยังได้ยินว่าแปดสองนะฮะอ่ะยังไง
เห็นยังไง
อ๋อสวัสดีครับใหญ่แล้วสวัสดีครับ
สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เอ้าเอ้า
แปดแปดจริงแปดครั้ง
เป็นไปได้ เป็นไปได้
น้องถุงทอง
เห็นไหม นะคุณพี่บอกว่านับไปเถอะเป็นร้อยว่ะแปดปุ๊บหยุดทันทีแล้วก็บอกว่าแปดด้วย
เออ
อืม
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวไปจับเอาเลขทูปมาก่อน
น้องถุงทองนะคะทุกคน
นั่นถุงทอง
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากเอ่อ ตาคีนครสวรรค์
อ๋อนครสวรรค์เลย
ครับ
นกแก้ว น้องถุงทอง
อ๋อ
น้องถุงทองจะให้โชคหรือเปล่า
ไปลูกไปอ้าวลอง
ไม่เอาหนีหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปที่พ่ออ๋อแล้วลูก
อือหือ
อืม
แพ้แล้ว
แพ้ละ
อืมเห็นไหม
แพ้ละแพ้ละ
กัด
ธรรมดาเขาจะไม่ค่อยเข้าหา
อ๋อ
อ๋อครับ
แสดงว่าคนนี้จะได้โชค
ใช่สาธุเงินล้าน
เอามา
ไปลูกไป
รู้จักเขาเลยนะ
ไปลูกไป
รู้จัก
รู้จักเหรอ มาลงมามา
เอา
อืม
ไม่ยอมไม่ยอม
ให้พ่อให้พ่อจับเลย
ไม่ยอม
เอา
ไม่
ไม่ยอมไม่ยอมไม่
ว่าไม่เอาเลย
ไม่เอา
เอา
กลัวด้วย
ไม่เอากลัวกลัว
เอา
มันเยอะ
มันถาดใหญ่เขากลัว
เอา
พ่อเอาให้ละ
ไหม ไหม ไม่เอาไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยกับของแปลกเท่าไหร่
อ๋อ
เออกระดาษดีไหม
นี่มา
มาแล้วกระดาษ
น้องเคยให้โชคหรือยังคะเนี่ย ยังไม่
ยังครับ
ยังเนาะอาจจะมานี่แหละงวดนี้เนาะ อ๋อน้องแทะแทะ
อะไรลูก
น้องถุงเงินถุงทองเนาะ
ถุงทอง
ถุงทองอ่ะเอียงหูฟังนะรู้จักชื่อแล้วนะ
นู่น ต้องมาเจอกับพี่ใหญ่อยู่ด้านในพี่ใหญ่
ถุงทอง
อืม
ลองเรียกดูดิ
ถุงทอง ถุงทอง
เออเอียงหูฟังนะ
นะเป็นไง อยู่ด้วยไหม ไม่มีตังค์ซื้อหรอก
ตัวกี่บาทคะเนี่ย
ตัวนี้ที่เขาขายกันตามฟาร์มก็ประมาณบางที่สองพันที่สองพันห้า
โอ้ เห็นอยู่เมื่อเช้าที่ร้านข้าวมันไก่
อ๋อใช่
<laughs>
พระเจ้าอยู่ร้านข้าวมัน
เห็นนกเกาะคออยู่เมื่อเช้า อ่ะเดี๋ยวลุ้นนะคะว่าน้องจะให้โชคหรือเปล่า
มีทุกอย่างมีทุกอย่างไม่ต้องกลัว
เตรียมเตรียมไว้พร้อม
หืมโอ้โหเตรียมไว้พอ
สอง สี่หกแปดเอา
นะ
เจ็ดอันเอาไปไหนสามปะ
หาย
เอาเอาแค่นี้ละเอา
เอานี่ต้องเขียนใหม่ก็
เห็นไหมบอก เดี๋ยวรอ
น้องขุนทองขุนทอง
เอา
ทองเอาไหมลูก
น้องถุงทอง
น้องถุง
หยิบหน่อยหยิบหน่อย
จะจับ
ทอง
สักสามสักสามสักสามใบ
หยิบหน่อย
สามตัวสามตัว
ทำไมลูกทำไมลูก
เอาสามตัวสามตัวเลย
ครับ
น้องกัดพ่อเหรอ
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยคาบของ
กลัวกลัว
ไม่ค่อยกล้า
แปลก
อ๋อ
อืม
ใส่มือได้ป่ะใส่มือใส่มือ
ทางจีบได้แล้วไง
ใส่มือ มองแล้วมองแล้ว แค่เขี่ยวลงมาก็ได้ เขี่ยลงมาสักตัว
เฮ้ย กลัวหน้านี้
มีเอียงดูอยู่นะ
เออ
ของเพื่อน
นี่
หน้านี้เลย
มันบินมาหาอยู่บ้านใส่กรงไว้อยู่ เหมือนหวยเราประจำเลยนะ
อืม
สามตัวข้างบนก็ถูก
แต่นกพวกนี้ถ้าหลุดไปแล้วเขาหากินเองไม่เป็นเขาจะเข้าหาคน
ไม่เอาจริง
กลัวไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
เป็นไง
เขาเขาไม่ไม่ค่อย
ไม่เอา
ขุนทองขุนทอง
ไม่ค่อยนั่นกับของแปลก
แต่ว่านะมีสัญญาณบอกมาแล้วนะ
ขุนทองเอาลบ
ออกแล้วก็แปด
พยักหน้าแปดครั้งแล้วก็บอกแปดแปด
แปดครั้ง อ่า
โอ้โหมี
แล้วเมื่อกี้ถามว่าออกไหมออกเลยนะ
มี ออกเลยนะ
อืม
ๆเลขอาจารย์เลยแหละแปดแปดนี่
อืม
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
หยิบสิหยิบสิ
เอาสิ
ซื้ออะไรก็ได้ของแปดเลย
เร็วเอาหน่อยจะได้กลับบ้านเร็วเร็ว
เอาเร็วหยิบเร็ว
ยิบลุกยิบยิบ
เอาเอาลูกกัน
เอาทำทำให้เราหน่อยทำให้เราหน่อย
ทำเวลา
ยิบลุกยิบ
เชื่อมทำเรืองตาดูเลย
อืมต้องเดิน
อืม
มอง
พ่อ
ตายดูเลย
มองเฉยๆเร็วเร็วเร็วเขารอ
พ่อเอาอะไรให้หนูเนี่ย
ขนมขนมขนมไหมนะ
ลุ้นเลขกันอยู่ลูก
ขนม
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอาหาร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
อืม
ขยับขยับ
มานอนนะคะ
เอาไหม เอาไหม เอาปะ เอาปะ
เอ้าบวกเลขก็ได้ไหม
เอาไหม
อ่ะ
อ่ะ
เลขออกแล้วลูก
อ่ะ
ตื่นเลยคนนี้
ไม่เอา
ไม่เอาเลยตื่นเลยเอ้า
<laughs> ไม่เอาไม่เอา
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
อืม
ถุงทอง
โอ้เพื่อนน่ะมาแต่ไกล
นี่ที่
ตรงไหนคะเนี่ย
ครับ
ตรงไหนคะ ช่องที่โอลูกอีสานกัน
ครับ
channel
YouTube Kap tan dam sing นะครับ
ครับ
อ่าพยักหน้าใหญ่
โอ้
เออ
เลยเขาชอบแบบนี้เขาชอบ
อ่ะหยิบ หยิบ
บางคนบางคนจับเขาไม่ได้นะ
โน
โอ
มาอย่างงั้นงับปั๊บเลยอ่ะ
้ โอ้แสดงว่าผมนี่โชคดีอยู่
แล้วแล้วเจ็บ แล้วเจ็บด้วย
ใช่ไหม
เขาจะให้โชคนะโอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
โชคไหมลูก
โอ้ยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เพลินเลย
หยุดหยุดรูปแล้วลูก
เออ
ว่า
เอาลองดูสิ
ใส่ถ่านกี่ก้อนคะนะ
โน่น
มีค้างนิดหน่อย
ตื่นแล้วโน่นเขาจะหยิบแล้วเนี่ย
อย่า อย่าขยับบ่อยลูกเดี๋ยวทานหมด
ถ่านหมด
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้ยกินน้ำกินน้
โน่น กินน้ำแล้วก็ให้หยิบหยิบให้หน่อยนะ
ำน้องยังไม่หยิบให้นะคะทุกคน อ๋อแม่ของน้องถุงทองเนี่ยได้
ใช่
ของอาจารย์เจ็ดเก้างวดที่แล้วใช่ไหมคะได้เยอะไหมคะ
เออเจ็ดเก้า ก็นิดหน่อย
นิดหน่อย
สองตัวสามตัว
สามตัวก็ได้เหรอคะ
สามตัวบน ในสาม
เออ
โอ้โห
ตัวบนตรงตรง
ถ้าได้สามตัวไม่หน่อยแล้วหนูว่า
สามตัวบนตรงตรงแล้ว
โอ
ค่ะ
ก็แล้วก็สอง้ตัว
สองตัวสามตัวเลยนะคะงวดเมื่อกี้เนาะ
ก็
งวดนี้ก็เลยขึ้นมามาแก้บนเหรอคะหรือว่ามา
คือคือบอกท่านไว้ว่า ถ้าถ้าได้ก็จะมา
ค่ะ อื
แวะมากราบ
ม
มาไหว้
นี่เป็นหลานชายก็พาเขามาแจ้งบน
อืมก็ไม่ได้ไม่ได้บนหรอกแต่แบบบอกกล่าวไว้เฉย
ก็เลยได้มา ค่ะ
อ่า
อืม
ๆบอกกล่าวท่านไว้
ค่ะ
ก็เลยซื้อดอกไม้ซื้ออะไรมาไหว้
ค่ะ
วันนี้ได้ไหมคะ
ฮะ
งวด
วันนี้ ได้ไหมคะ
งวดนี้ อ๋อ
อืม
วันนี้เหรอ วันนี้เหรออาจารย์น้อย
คอหลุดแน่วันนี้คอหลุดแน่วันนี้
แปดมาไหมแปดมาไหม
อืมอืม
อืม
นั่น
นั่น
มาไหม
แต่เลขไม่มีแล้ว
อืม
แปดเก้าห้า
แปดเก้าห้า
ดูชอบใหญ่เลยชอบใหญ่
อันนี้คือเลขชอบเลยใช่ไหมคะ
เลขชอบเลขได้มา
อ้าว เลขอยู่วัดนะ
ได้มาจากเอ่อได้มาจากวัดหนองแวงขอนแก่น
อ๋อแปดเก้าห้า อ๋อ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อยู่อยู่บ้านก็ได้
เอาเข้ามาใกล้ๆนะพี่อ๋อ
อือหือ
หนึ่งเก้าห้า
มันหนีเลย
อืม
อยู่วัดไหนยกเสาเออ
เอาไหม
เอาไหม
ไหม
เสาอยู่วัดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นในทูป
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วนี่นี่
เป็นหนึ่งเก้าห้า
เขายังไม่เคยคาบของแปลกๆที่เป็นที่ไม่ใช่อาหารเลยไม่เคย
นี่
อืม
ให้โชคหน่อยค่ะให้โชคหน่อยค่ะ
ใบนี้ลูกไปเคลียร์เคลียร์ทิ้งก็ได้ลูกเคลียร์ทิ้ง
เนี่ยเดี๋ยวกลับไปต้องไปสอนนะ
เคลียร์ทิ้งก็ได้ลูกเคลียร์ทิ้ง
มาใหม่นะคะ ทำไมจึงอายนะคะ
เอ้าพ่อจับไปแทนอ่ะเจ้าของนกจับแทนก็ได้อ่ะ สามใบ
สามใบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สามใบ
ฮะ
เออไม่ใช่ต้องทีละใบดิเนาะเพราะว่ามันมีชุดเดียวเอ้าเปิดดูใบแรกก่อน
อ่ะ
ใช่มันมันต้องคืน
ใช่มันต้องคืนมันต้องคืน
อืมน้องมีมองหน้าหึ
สอง
สอง
สองเอาไหมเนี่ย
สอง
สอง
ใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ป่ะลูกใช่ไหม
เอาว่า
พยักหน้าแล้วลูก
สอง คนจับคนจับแทน เอาให้เจ้าของจับแทนเอา
น้องน้องไม่ยอมเล่นด้วย
ปึ๊บ
คนเยอะ
สอง
น้องไม่ยอมเล่นด้วย
จับตัวเดิมแล้วมั้ย
อ่า
ตอนเดิมเอาไหม ไม่ได้แล้วแบบนี้
พี่ออต้องเขย่าเขย่า
เออเอา
นี่
มันมันไม่อยู่ถัง
อืม
ตัวเมื่อกี้เป็นโมฆะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาปิงปองเลยไหม
เออไปเอาปิงปองนี่ออกไป
เออ
อ่ะ
ไอ้ชอบปิงปอง
เอาปิงปองนะคะทุกคน
ชอบเสียงเลย
อืม อืม
ไม่เอาละขนาดเล็กก็ยังไม่เอาเลย
ไม่ จะกลัวกลัวของแปลก
ลนคลน
เฟิบ
ไม่มีเลขอ่ะ
ไม่มีเลข
อ่ะมีมี
เอาแล้วไม่มีเลขไม่มีเลข
เฮ้ยแปด
แปด เอาแล้วแปดแปดแปด
เอา แปด แปด
หันมาทางนี้นะ
แปดเอา
คุณพ่อน้องถุงทองฮะจับได้แปด
อีกสองลูก ออกไหมลูกออกไหมน้องถุงทองออกไหมลูก
ออกไหมอ่ะ
ออก
เอาไหม
ออก
เอาไหน เอาไหน
จับตรงนี้
เอาไหน
แปด
พ่อคนจับ
เอาไหน
แตกมาแน่แต่
แปดแล้วก็
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
แปด
มีมี
แปด
ฮะ
โอ
สาม้
ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ออกออก
แน่นอนเลย
ออกออก
เอาแล้วออกออก
อุ้ยหนูชอบมากเลยนะเลขนี้น่ะ
แปดแปด
เอา
เอาแบบไหน
ไม่ไม่ ร้องอย่างเงี้ยคนนั้น
อาจารย์บอกแล้วแปดมา
แปดสามตรงเลขทูบเลย
เฮ้ย
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มี
สองโอ้ยเมื่อกี้ก็สองเอ้าแปดสาม
สอง
แปดสามสอง
สองสุดยอด
ออกไหมถุงทอง ออกไหม
ออกแน่นอน
เออเออแปด
อื
สองสอง
สองสาม
มแปดสาม
สองนี่จะมาแน่
ตรงเลขทูบอีกต่างหากตรงเลขปล่อยอีก
สอง อืม
เอา
ถุงทองก็ร้องลั่นเลยนะฮะนั่น
เอา
ครับ
แปด
ออกออกเออ
แปดแปด
ออก
แปด
เอาเปล่า
แปดเหรอ
หยิบเปล่า
เอาไหมลูกเอาไหม
แปดสอง
แปดสองโอ
เฮ้ย แป้ดสอง
ย ชัดแจ๋วเลย
ชัดเลยแปดสอง แปดสอง
โอ้โห
เอาย้ำอีกทีลูกย้ำอีกที
ครับ
ไปเถอะครบแปดแล้ว
โอ้
อืม
แปดอะไรครับได้ยินว่าไง
แปด
แปดอะไรเอามาอีกทีได้ไหม
อืม
อืม
แปดอะไรนะ
อืม อืม
ฟังอยู่
อืม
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 สามครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยแปดอะไร
ชัดเลยนะคะเมื่อกี้
แปดอะไรงวดนี้แปดอะไร
ชัดแจ๋วเลย
อืม
แปดสองหรือแปดหนึ่ง
เนาะ
อืม อืมฟังเสียงแล้วฟังเสียงแล้ว
ฟังฟังฟัง
ได้ยินเสียงพ่อบอกแปดสองก็แปดสองแปดสอง แปดสองนั่น
นั่น
แปดสอง
อืม
แปดสอง นี่
อืมอืม เสียงใคร
จะไปไป
ราคาน้องเท่าไหร่คะเนี่ย
แปดสิบแปด
จากจากฟาร์มจากฟาร์มก็บาง
อ่ะโอเคค่ะทุกท่านนะคะ
เอาขอบคุณมากครับขอบคุณน้องเอ่อ
ก็ขอบคุณน้องถุง
ถุงเงินถุงทองนะครับอ้าว
ถุงทองนะคะกับคุณพ่อเอ้า
ขอบคุณครับยัง
สวัสดีครับ
มีย้ำท้ายคลิปอีก
ขอบคุณครับ
อ่
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุ
า
บ
ณครับโอ้น่ารักครับ
ขอบคุณครับนะฮะน้องก็ ร้องนะคะเป็นเสียงเลยนะคะเมื่อกี้หลังจากพ่อเพิ่นจับปิงปองได้นะคะคุณแม่ได้ยินว่าเลขอะไรคะเมื่อกี้
คือคนเบาดิล่ะ แปดแปดสอง
อ่าคุณแม่ยังได้ยินว่าแปดสองนะคะ
จ้า
อ่ะยังไงก็
ทีนี้สวัสดีครับ
ฝากเป็นแนวทางนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะคะ
มาแน่วันนี้แปดสอง
จ้า
อ่ะขอให้คุณแม่โชคดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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 